กราบสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยภาษาติโกนะพี่นะ กับผมตับหวานนิยมพระเทศตามหลักสากลครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะพี่นะ ให้พี่ๆได้เล่นหากันอย่าง สบายใจและเล่นหากันได้ถูกทางนะพี่นะ วันนี้ผมมี เหรียญ หลวงพ่อรวย เป็นเหรียญรูปไข่นะพี่นะ หรือเหรียญหน้าหนุ่มปีสองห้าสองหก ออกวัดหัวคุ้งพี่ หรือเหรียญรุ่นสี่ หรือบางคนอาจจะบอกรุ่นห้าก็ได้นะพี่นะ แล้วแต่นั้น วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การสังเกตจุดตำหนิจุดจ่ายตัง ของเหรียญรุ่นนี้กันนะพี่นะ อันดับแรกพี่ หยิบเหรียญขึ้นมา ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่พี่ ครึ่งเป็นเหรียญครึ่งองค์นะพี่นะ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลพี่ เป็นเหรียญหน้าหนุ่ม เหรียญยุคต้นๆของหลวงพ่อรวยนะพี่นะ วันนี้ผมมีไม้พี่ๆชมกันหลายเหรียญด้วยกันพี่ เพื่อจะได้เปรียบเทียบกันให้เห็น กันอย่างชัดเจนนะพี่นะ ว่ามีจุดตำหนิจุดจ่ายตังตรงไหนบ้างที่น่าสนใจและน่าจดจำ เรามาเริ่มกันเลยพี่มา หยิบเหรียญขึ้นมาพี่ จำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆพี่ ลักษณะใบหน้าหลวงพ่อเป็นเหรียญหน้าหนุ่มนะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้มีหลายบล็อกด้วยกันพี่ แต่บล็อกหน้า รู้สึก มีหนึ่ง หนึ่งบล็อกหรือสองบล็อก อันนี้ ไม่มั่นใจผมข้อมูลไม่แน่นเท่าไหร่นะพี่นะ เพราะผมก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่พี่ แต่พอดู พอซื้อหา เช่าหาได้พี่นะ ถ้าผิดพลาดประการใดน้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ ล่วงหน้าเลยนะพี่นะ อันดับแรกพี่มา เราหยิบเหรียญขึ้นมาดู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ ดูใบหน้าหลวงพ่อพี่ จำลักษณะใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆพี่ บล็อกหน้า รุ่นนี้นะพี่นะ อาจ จะมีการชำรุด เพราะเพราะอะไรถึงได้พูดว่าอาจจะมีการชำรุดเพราะ ใบหน้าหลวงพ่อมีรอยแตก ตาม ริมฝีปากตามจมูกตามขอบคิ้วนะพี่นะเกิดจาก การ ใช้บล็อกซ้ำๆกัน เป็นระยะเวลานานพี่นะในบล็อกอาจเกิดการชำรุดได้พี่ จุดแรกพี่จุดสังเกตง่ายๆ ตรงริมฝีปากหลวงพ่อนะพี่นะจะมีเส้นแตกอยู่หนึ่งเส้นพี่ และตรงจมูกจะมีลักษณะเป็นรอยแตก บริเวณขอบคิ้วสองข้างหลวงพ่อนะพี่นะ จะมีรอยแตกอยู่พี่ นั่นพี่เห็นไหมครับ ลักษณะ เป็นการ แตกของบล็อกหรือ เป็นตำหนิ ตรงจมูก จะมีรอยแตกอยู่อ่าพี่ดู ตรงบริเวณ คิ้วสองข้างของหลวงพ่อ จะมีรอยแตกอยู่พี่ เม็ดตา ด้านซ้าย คมชัด กลมดีพี่นะแต่ด้านขวาพี่สังเกตดีๆนะพี่นะ มันจะมีลักษณะแบบ เหมือนมีเม็ดไข่ปลาซ้อนอยู่ด้านข้างหนึ่งเม็ด กลมๆพี่ดูและมีเหมือนกันทุกเหรียญนะพี่นะ มันจะไม่กลมซะทีเดียวพี่มันเหมือนมีลักษณะเหมือน เม็ดไข่ปลาแบบ เหรียญนี้ไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูเหรียญอื่น มันจะไม่กลมซะทีเดียวมันจะมีลักษณะเหมือน เม็ดไข่ปลาด้านข้างอ่านะพี่เห็นไหมจะมีลักษณะแบบนี้พี่ จำแม่นๆนะพี่นะ และ จุดต่อมาพี่ บริเวณใบหูของหลวงพ่อพี่จะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้นพี่ มีทุกเหรียญพี่นะ อันนี้มีทุกเหรียญพี่ตำหนิจุดนี้ นั่นพี่เห็นไหมครับ จุดต่อมาพี่ บริเวณปลายหางรอเรือนะพี่ จะทะลุบ่าหลวงพ่อมาหนึ่งเส้นเส้นคมๆ ปลายหางสอเสือหนึ่งเส้นพี่เส้นแตกคมๆนะ และตรง ถอตันฐานพี่หนึ่งเส้น ตรงนี้อาจจะมองลางๆนะพี่นะ จุดต่อมา ตรง หางสอเสือมาชนกับหัวนอหนูพี่หนึ่งเส้นคมๆและ ตรงช่วงบ่านี้อีกหนึ่งเส้นพี่และตรงปอพานนะพี่จำแม่นๆนะเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูครับ ต้องมีทุกเหรียญนะพี่นะ นั่นพี่เห็นไหมครับ เป็นเหมือนหางรอเรือทะลุบ่าหลวงพ่อมา โอ้ยมือสั่นขอโทษด้วยนะพี่นะ จุดต่อมาครับ นั่นพี่ตรงปลายหางสอเสือจะมีเส้นแตก คมๆอยู่หนึ่งเส้นพี่ มาทะลุซุ้มเลยพี่เห็นไหม ลักษณะ ทะลุมาซุ้มด้านข้างนะพี่ ลักษณะปลายหาง ทะลุมานี้เลยนะพี่นะ มาบริเวณกระหนกข้างนะพี่เกิดจากการชำรุดของบล็อกหรือบล็อกแตก นี่พี่ดู ชัดไหมครับจุดต่อมาตรง นี้พี่สอดันฐานครับจะมีเส้นแตกอยู่หนึ่งเส้นคมๆเลยพี่ นั่นพี่ ไปกันเร็วๆเลยนะพี่นะจำแม่นๆถ้าดูไม่ทันก็ ย้อนหลังดูคลิป เรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าใจเองพี่ตรงปลายหางสอเสือพี่ นั่นพี่หนึ่งอีกหนึ่งจุดครับจำแม่นๆนะพี่นะ ต้องมีทุกเหรียญนะพี่ จุดต่อมาครับนี่หนึ่งเส้น ตรงสระอะพี่นะหรือ เส้นวิ่งมาชนตรงบ่าหลวงพ่อเลยพี่ จุดต่อมา ตรงพอพานพี่ ทะลุซุ้มมาด้านข้างพี่ นี่ต้องมีทุกเหรียญนะพี่นะ เรามาดูเหรียญอื่นกันว่าจะมี แบบเดียวกันกับเหรียญแรกไหม นี่พี่ตรงปากหลวงพ่อครับ พี่ดู และตรงจมูกจะมีรอยแตกพี่ ตรงบริเวณคิ้วหลวงพ่อ นั่นเห็นไหมพี่ ตรงหู ด้านบนของหูพี่มีเส้นแตกอยู่ จุดต่อมาตรงรอเรือนะพี่นะครับ นั่นพี่เห็นไหมครับ รอเรือทะลุบ่ามาเลยพี่ จุดต่อมาครับ ตรงสอเสือปลายหางสอเสือทะลุซุ้มมาเลยพี่ ต้องคมคมเลยนะพี่นะ จำแม่นแม่นพี่ ดูหลายๆรอบเดี๋ยวก็เข้าใจเองครับ จุดต่อมาตรง ปลายหางสอเสือมาจะหลุดหัวนอนหนูเลยนะพี่นะ เส้นแตกหนึ่งเส้นคมๆครับ อีกจุดครับ เห็นไหมพี่ ชัดไหมครับ ตรงสระอะพี่นะ หนึ่งจุดครับ ตรงพอพาน นี่พี่ ดูเหรียญอื่นกันมีไหม ไปกันเร็วๆเลยนะพี่นะ นั่นพี่ รุ่นนี้จะมี บล็อกหลังด้วยกันสองบล็อกนะพี่นะ จะมีบล็อกที่ออกวัด วัดตะโกด้วยครับ นี่ตรงคิ้วพี่นะ ดูเม็ดตาครับ จะไม่กลมซะทีเดียวเลยเหมือนมีเม็ดไข่ปลาซ้อนกันอยู่พี่ แต่ด้านนี้จะเป็นเม็ดตาคมๆกลมๆเลยครับ ตรงปลายหูนอนหูหลวงพ่อนะพี่นะ ขอโทษพูดผิด ตรงรอเรือพี่ ทะลุบ่ามาเลยครับ ตรงสอดเสือพี่ นั่นพี่ เห็นไหม คมๆเลยครับ ต้องมีทุกเหรียญนะพี่นะ บล็อกนี้ ออกวัดหัวคุ้งนะพี่นะ บล็อกหลังวัดหัวคุ้งครับ บล็อกหน้ารู้สึก จะมีบล็อกเดียว ใช้ บล็อกหน้าบล็อกเดียวกัน แต่บล็อกหลัง มาแกะเปลี่ยนเป็นวัดหัวคุ้งทีหลังนะพี่นะ แล้วมาดูเส้นแตกตรงนี้พี่ อ่า พอพานพี่ โอเค ดูเหรียญอื่นกันต่อครับ ว่าจะมีเหมือนกันไหม เอาสักสี่เหรียญพอพี่นะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไปดูจุดอื่นกันต่อ อ่า พี่ดูตรงปากหลวงพ่อ ตรงจมูก ตรงคิ้วครับ จะมี รอยแตก ตรงหู ตรงรอเรือทะลุบา ห้องสอเสือ ตรงทอนฐานนะพี่นะ สอเสือ นี่ นี่อีกจุดหนึ่ง มีเหมือนกันทุกเหรียญนะพี่นะทุกเหรียญเลยครับ และอีกจุดหนึ่ง ขออุบไว้ก่อนพี่นะ เพื่อป้องกันเหรียญเก๊ทำลอกเลียนแบบ แค่พี่ดูได้ เหมือนที่ผมบอกก็ใช้พิจารณาเหรียญแท้เก๊ได้เลยพี่ พี่จำลักษณะ ขยักโค้งเว้าแม่นๆนะพี่นะ เนี่ย จำขยักโค้งเว้าแม่นๆครับ ผิวเหรียญรอบๆเรียบตึงพี่เรียบตึงเลยครับ จะมี ขี้กลากขึ้นบ้างบางๆมันจะมี ทั้งแบบมีขี้กลากและไม่มีขี้กลากก็ได้พี่นะแต่ผิวต้องเรียบตึงสวยพี่ ใบหน้าหลวงพ่อคมชัดนะพี่นะ มาไปกัน ต่อ พลิกหลังมาพี่ด้านทีนี้มาพลิกหลังมาครับดูด้านหลังพี่ ลักษณะเหรียญ การปั๊ม ดูตรงนี้ บริเวณนี้พี่ ลักษณะ การแกะบล็อกตื้นพี่ปั๊มมาติดไม่คมชัดพี่ และเหมือนกันทุกเหรียญนะพี่นะ นี่ดู บล็อกหลังวัดหัวคุ้ง เหมือนกันทุกเหรียญเลยพี่ ลักษณะ การปั๊ม ติดไม่คมชัด อ่าพี่ดู โอ้เหรียญเยอะจัด และดูบริเวณนี้พี่ เหมือนลักษณะการ ปั๊มขยื่นหรือตัด การ ตัด แบบ แบบยังไงวะ พูดไม่ถูก เหมือน เหมือนตัดเกินมาพี่เนี่ยบริเวณนี้เห็นไหม และด้านล่าง เหมือนกันทุกองค์พี่นะอ่านี่จะมีลักษณะตรงเนี้ย ล้นออกมานิดนึง ทุกเหรียญนะพี่นะดู อ่าในบริเวณนี้พี่เหมือน ล้นมา ด้านล่างบริเวณด้านล่าง เป็นลักษณะล้นออกมา อาจจะพูดตะกุกตะกักพูดไม่คล่องพี่ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะพี่นะน้องเพิ่ง ฝึกทำเป็นคลิปที่สองนะพี่นะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับ อาจตกหล่นอะไรไปบ้างต้องขอประทานไปพี่ๆไว้ ล่วงหน้าเลยนะพี่นะมาพี่ พลิกหลังมาครับ ดู เอาเหรียญชัดๆดีกว่า ดูลักษณะ ผิวเหรียญพี่พื้นเหรียญเรียบตึงครับ และ จะมีเหมือนเส้น เส้นวิ่งแนวขวางเนี่ย ทั่วทั้งเหรียญเลยพี่ เส้นวิ่งแนวขวางทั่วทั้งเหรียญเลยครับ อ่าพี่ดูเห็นไหม เป็นเส้นวิ่งแนวขวาง ทั่วทั้งเหรียญเลยพี่ อ่าเห็นไหมเหมือนเส้นรัศมีหรือเส้นอะไรสักอย่าง และจุด ตำหนิอีกหนึ่งจุดพี่พี่ดูตรงนี้นะ บริเวณปลายดินสอจะมีเส้นแตกกลมๆเล็กๆอยู่หนึ่งเส้น และมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆเล็กมากเลยพี่ จำแม่นๆนะพี่นะ นั่นพี่เห็นไหม มีเส้นแตกและเม็ดไข่ปลาเล็กๆอยู่หนึ่งเส้น หนึ่งเม็ดตรงนี้พี่ เนี่ย ไปดูลักษณะยันพี่ ยันจะเหมือนแบบยังไง เป็นเม็ดยิบยิบยิบเล็กๆเล็กๆอ่าพี่ดู และ เลขสองกับเลขห้าชนกันพี่ดู ลักษณะจำแม่นๆนะด้านหลังจุดตำหนิมีไม่เยอะพี่ อ่าแล้วพี่ดู จำลักษณะ รอยปลิ้นของหูเหรียญขยักรอบเหรียญให้แม่นๆพี่นะ บริเวณตรงนี้เนี่ย ขยักจำแม่นๆนะพี่ หูปลิ้นของเหรียญพี่จำแม่นๆอ่าพี่ แล้วมันดูเหรียญต่อว่าจะมีเหมือนที่ผมบอกไหมพี่ ดูตรงนี้นะพี่นะ และดู บริเวณนี้ และสังเกตตรงยันพี่จะมีเหมือนเม็ด ยิบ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 เล็ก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  นั่นพี่ อันนี้เห็นชัดเลย เป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆเลยมีเส้นแตกอยู่หนึ่งเส้น เล็กๆเลยพี่ คมมากเลยนะ จำลักษณะยัน เลขสองกับเลขห้า ปลายหางชนกันพี่ดู และดูตรงนี้ อ่า เหมือนลักษณะการตัดเกินออกไป และดูพื้นผิวเหรียญพี่ ที่ผมบอกว่ามันมีเส้นวิ่งแนวขวางขวาง ผิวเรียบตึงวิ มีเส้นแบบนี้วิ่งทั่วเหรียญเลยครับ เห็นไหมพี่ ชัดไหมครับ ดูลักษณะการเจาะหู อ่า พี่ดูจำแม่นๆพี่นะ เนี่ยเป็นลักษณะเห็นไหม เป็นเส้นวิ่งแนวขวางทั่วพื้นเหรียญเลยพี่ ผิวเรียบตึงพี่ บริเวณขอบเนี่ย บริเวณยันบริเวณขอบตรงนี้พี่ จะมีแบบจุดยิบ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 เล็กๆเล็กๆพี่นะ และสังเกตตรงนี้พี่ มันจะแบบเหมือนตัดเกินมาพี่ ช่วงด้านล่างเนี่ย ด้านล่าง บริเวณนี้ แล้วก็บริเวณนี้พี่นะ มีเหมือนกันทุกเหรียญนะพี่นะ ถ้าเป็นบล็อกหลังวัดหัวคุ้ง จะเหมือนกันทุกเหรียญเลยพี่ อ่า พี่ดู เหรียญอื่น นั่นพี่ เห็นไหม นั่นเนี่ย อ่า เหมือนตัดเกินมา เนี่ยพี่ดู แล้วดูยันพี่ เป็นแบบ ยิบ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 เลยพี่ ลักษณะพื้นเหรียญอ่ะ เหมือนที่ผมบอกเรียบตึงพี่ มีเส้นวิ่งแนวขวางพี่นะ การเจาะหูพี่ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากพี่จับจำ เหมือนที่ผมบอกได้ก็โอเคแล้วพี่ แต่ข้อสำคัญของเหรียญพี่ พลิกหน้ามาใช่หลังใช่ มีตำหนิครบเหมือนที่บอกแล้ว แต่พลิกขอบเหรียญมาขอบตัดมาไม่ใช่ ก็เก๋เลยนะพี่นะ จุดสำคัญของเหรียญคือขอบตัดนะพี่นะ มาเรามาดูขอบตัดกันพี่ ว่าขอบตัดจะเหมือนกันทุกเหรียญไหมครับ ผมก็ยังไม่เก่งนะพี่นะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษพี่ๆไว้ด้วยครับ อยากจะเอาความรู้ที่ผมมีมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อเป็นเกราะป้องกันพระเก๊ไม่มากก็น้อยนะพี่นะ อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ เพราะผมก็ยังไม่เก่ง เรามาดูขอบตัดกันพี่ เอาเทียบสี่เหรียญพอพี่นะ เทียบสักสี่เหรียญให้พี่ๆได้ชมกัน จุดสำคัญจุดจ่ายตังค์มันอยู่ตรงนี้เลยพี่ พลิกหน้าพลิกหลังมา มีตำหนิมีอะไรครบเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่พลิกขอบข้างมาไม่ใช่แบบนี้ก็เก๊นะพี่นะ มาเรามาดูลักษณะขอบตัดกันพี่ จำแม่นๆนะพี่นะ อ่าเนี่ยพี่ดูตรงนี้ตรงนี้ โอเคสามพอดีกว่าพี่ มันเข้ากล้องไม่ไม่หมดหรอก สามนะพี่นะ มาจุดแรกพี่นะ จำแม่นๆเลย ต้องมีเหมือนกันทุกเหรียญเลยพี่เนี่ย ตรงเนี้ย จะเป็นควันปลาหรือเป็น เป็นเส้น นูนๆขึ้นมาหนึ่งเส้น เกิดจากการตัดนะพี่นะ จุดแรกพี่ อ่า พี่ดู เนี่ย จุดต่อมา ก็ด้านบนเลยพี่ บริเวณด้านบนเนี่ย มีเส้น อยู่หนึ่งเส้น นั่น ด้านบนพี่ เป็นลักษณะขอบตัดตัดฉีกขาดครึ่งนะพี่นะ จุดต่อมาพี่มา เนื้อ ชุบนิกเกิลมันจะสะท้อนแสงนิดนึงพี่นะ จุดต่อมาพี่ อ่า พี่ดูตรงนี้พี่ เนี่ย บริเวณประมาณ ใบหูหลวงพ่อพี่ จะมีฟันปลาเป็นเส้นอยู่หนึ่งเส้น อ่า เห็นไหมพี่ อีกเหรียญกลาง ไม่ค่อยชัดแต่ติดเหมือนกันพี่ แล้วก็อีกเหรียญนึง อ่า มี เห็นไหมพี่ จุดต่อมาพี่ พลิกมาด้านล่างเนี่ย มันสะท้อนแสงพี่นะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพี่ ปลายนิ้วผมเนี่ย อ่า เนี่ยพี่ดูเนี่ย ตรงนี้พี่ อยู่บริเวณ ตรง เอ่อ ตรง กลางเลยนะ ประมาณตรงกลางเนี่ย นี่พี่ดู จุดต่อมา โอ้ย กล้องก็ไม่ซูมเว้ย เนี่ยพี่ เส้นตรงนี้นะ บริเวณ ประมาณตรงหัวหลวงพ่อพี่นะ จะมีเป็นฟันอยู่หนึ่ง สอง เหมือนกันเลย ซ้ายขวาพี่ เหมือนกันเลย อยู่บริเวณเดียวกันพี่ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ มา เดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ อ่า นะ พี่เห็นไหม นั่น เส้นหนึ่ง เนี่ยพี่ดู แต่อีกเส้นหนึ่งด้านบน มันอาจจะไม่ค่อยชัดพี่นะ เพราะมันเป็นเนื้อชุบนิกเกิลแล้วมันสะท้อนแสงพี่ มองไม่ค่อย จะชัดนะพี่นะ และดูบริเวณตรงนี้พี่ ขอบ ขอบเหรียญตรงนี้นะ เนี่ยบริเวณนี้พี่ มันจะเป็นเหมือนลักษณะการตัดแล้วก็กินเนื้อเกินเข้าไป อ่านะพี่ดูเห็นไหม เออปิดไฟ ด้านนี้ชัดกว่าพี่อ่าพี่เห็นไหม อ่าพี่ดูเดี๋ยวนี้อ่าเห็นไหมพี่ เนี่ยขอบตัดพี่จำตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยแม่นๆมันมีทั้งขอบตัดหยาบแล้วก็ขอบตัดละเอียดนะพี่อันนี้มันเป็นขอบตัดละเอียดพี่ ขอบตัดก็มีสองแบบนะพี่นะ แล้วแต่บล็อกเพราะมันแยกบล็อก โอ้หลายบล็อกอยู่พี่แต่วันนี้ผมเอา บล็อกหลังวัดหัวคุ้งมาให้ชมกันพี่นะ เป็นขอบตัดแบบ เนี่ยลักษณะการตัดแบบขาดครึ่ง แล้วก็ฉีกไปครึ่งหนึ่ง เนี่ยพี่จำจุดตรงนี้แม่นๆ จ่ายตังค์ได้เลยถ้ามีแบบนี้พี่ มีเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะพี่นะ บริเวณตรงนี้ มันจะมีเส้นหนึ่งเส้นข้างบนหนึ่งเส้นเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยพี่ เนี่ยเห็นไหมพี่ แล้วก็ด้านบน โอเคนะพี่นะ อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยพี่ แต่อาจจะมีบางจุดที่ อาจจะบอกไม่ครบถ้วนหรือขาดตกหล่นตรงไหนไปบ้างก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่นะ เพราะน้องก็ยังไม่เก่งพี่ พอดูได้ซื้อขายได้ อยากจะมาทำแบ่งปันความรู้ให้พี่ๆได้เก็บไว้ศึกษา เพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้โดนพระเก๊กันนะพี่นะ เพจผมจะเน้นพระยุคต้นพระปีลึกๆนะพี่นะ พี่ๆอาจสงสัยทำไมไม่ทำ ไตรมาสเลื่อนหรือรวยพันล้านพี่นะ ผมขอบอกตรงว่าคนอื่นทำเยอะแล้วพี่ ผมไม่อยากทำเหมือนคนอื่นและ ผมชอบพระยุคต้นพระปีลึกๆหลวงพ่อรวยด้วยนะพี่นะ เพราะมันมีมนต์เสน่ห์ และมี อายุมี ความเป็นมายาวนานพี่ผ่านกาลเวลามาและสภาพเหรียญก็ สวยพี่พี่ดูลักษณะเหรียญรูปไข่ ครึ่งองค์ อันนี้บางคนก็จะบอกเป็น บล็อกขี้มูก หรือบล็อกหน้าเป็นบล็อกแตก แล้วแต่นะเรียกบางคนก็เรียกไม่เหมือนกันพี่ โอเคนะพี่นะวันนี้น้องต้องขอตัว ลาพี่ๆไปก่อนฝากพี่ๆติดตามช่องของน้อง ตับหวานนิยมพระเดชตามหลักสากลด้วยนะพี่นะ น้องจะพยายามหาเหรียญ มาทำคลิปให้พี่ได้รับชมกันบ่อยๆนะพี่นะ วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะพี่นะ ขอบคุณมากครับ